ส่วนเรื่องทางการเมืองเนี่ยวันนี้ก็สรุปประเด็นว่ากกตเนี่ยที่มีประเด็นปัญหาเนี่ยท่านแสวงบุญมีเลขากกตได้ลงนามในหนังสือเรื่องการควบคุมและกำกับดูแล มิให้สมาชิกพรรคการเมืองกระทำการฝ่าฝืนกฎหมายนะครับและแจ้งต่อหัวหน้าพรรคการเมืองทุกพรรคครับ นะครับอันนี้ก็อ้างถึงพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองปี 2560 นะครับแล้วก็ระเบียบประกาศคำสั่งของกกตนะครับคณะกรรมการบริหารพรรคการเมืองกรรมการนะครับมีหน้าที่ควบคุมกำกับดูแลสมาชิกพรรคการเมืองหรือผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นะครับในพรรคการกระทำในลักษณะที่อาจจะทำให้การเลือกตั้งมิได้เป็นไปด้วยสุจริตหรือเที่ยงธรรมไม่ชอบด้วยกฎหมายนายทะเบียนพรรคการเมืองพิจารณาแล้วเห็นว่าเพื่อให้พรรคการเมืองปฏิบัติได้เป็นไปตามประกาศดังกล่าวข้างต้นจึงขอให้พรรคการเมืองแจ้งให้สมาชิกพรรคการเมืองได้ปฏิบัติให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญกฎหมายและข้อบังคับรวมตลอดจนระเบียบประกาศคำสั่งต่างๆทั้งหมด นะครับแล้วก็ ประเด็นที่เป็นปัญหาก็คือเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยที่พรรคการเมืองนักการเมืองหรือผู้ปราศัยจะพูดถึงสถาบันพรรคการเมืองสถาบันทางการสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อเป็นประโยชน์ในการหาเสียงเนี่ยอันนี้ก็ชัดเจนว่ากกต.บอกว่าทำไม่ได้นะครับ ทำไม่ได้นะครับ ถ้าใครทำเนี่ยอาจจะทำให้กรรมการเนี่ยต้องพ้นจากตำแหน่งแล้วก็ห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมืองอีก20 ปีเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นมาตรการที่กกต.ออกมาแล้วก็แจ้งให้ทุกพรรคการเมืองได้ทราบว่าห้ามไม่ให้ดึงสถาบันพระมหากษัตริย์ไปใช้ในการหาเสียง แล้วท่านแสวงบุญมีก็ทำหนังสือแจ้งไปถึง พรรครวมไทยสร้างชาติให้รู้ว่าสิ่งที่คุณไตรรงค์สุวรรณคีรีไปปราศัยว่าที่จังหวัดนครราชสีมานะครับความปรากฏนั้นเนี่ยนะครับขอให้กรรมการบริหารพรรคเนี่ย ไปควบคุมไปกำกับไปดูแลไปแจ้งให้เหมือนกับคุณไตรรงค์ได้ทราบนะครับว่าสิ่งที่จะไปพูดไปปราศัยต่อไปเนี่ยอย่างนี้ไม่ได้ นะครับแปลว่าแจ้งทุกพรรคได้ทราบว่าห้ามอ้างสถาบันพระมหากษัตริย์ไปหาเสียงในทางการเมืองและที่พูดไปแล้วเท่ากับว่าเตือนครับ นะถ้าเตือนแล้วไม่ฟังไม่ดำเนินการตามคำสั่งของกกต.ที่แจ้งไปว่าให้ไปเตือนคุณไตรรงค์เนี่ยอันนี้ก็อาจจะนำไปสู่การตัดสิทธิ์ทางกรรมการบริหารพรรคได้ซึ่งวันนี้สื่อออนไลน์ก็พาดหัวข่าวว่ายุ่งแล้วรวมไทยสร้างชาติแต่ว่าเป็นเพียงคำเตือนส่วนคนที่ไม่พอใจคำเตือนของกกต.ก็คือคุณสมชัยศรีสุทธิยากรจากพรรคเสรีรวมไทยบอกว่าทำไมทำได้แค่เตือนนะครับอันนี้ก็คงต้องตามดูกันต่อไปครับในการหาเสียงทางการเมืองก็เข้มข้นกันขึ้นมาทุกขณะ เวทีทุกพรรคการเมืองก็เริ่มจะมีการกล่าวหากันมากยิ่งขึ้นนะครับที่นี้กล่าวหากันมากๆเข้าเนี่ยมันก็จะเข้าข่ายผิดประกาศระเบียบคำสั่งของกกต.ด้วยเหมือนกันก็แน่นอนก็นำไปสู่การร้องเรียนกันต่อไปอีกก็ต้องตามดูครับคุณผู้ชมครับ